แล้ววันนี้นะครับก็เราก็ต้องไปซื้อ วัตถุดิบนะครับ เข้าร้านนะครับ พวกเนื้อหมูพวกสัตว์แล้วก็เครื่องปรุงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปช่วยผมเลือกซื้อหน่อยเนาะเป็นไง เดี๋ยวถามเชฟนิดนึงครับ เชฟครับ วันนี้จะไปซื้อวัตถุดิบที่ไหนครับ
แมคโครค่ะ
แมคโครเหรอครับทำไมต้องซื้อแมคโครครับ
ต้องแมคโครค่ะสะอาดสด
เพราะ สาเหตุที่เราเลือกใช้วัตถุดิบจากแมคโครนะครับ เพราะหนึ่งเนี่ยสินค้าทุกอย่างที่เขาขายเนี่ยเราสามารถควบคุมคุณภาพได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผักหมูเนื้อนะครับ พวกนี้นะครับ หลักการของพวกซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะครับ เวลาเขานำของขึ้นมาโชว์เนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดเลยนะว่าโชว์ได้กี่ชั่วโมงนะครับ หลังจากโชว์แล้วต้องสินค้าต้องไปไหนนะครับ แล้วก็สินค้าหมุนเวียนภายในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยจะต้องมีระยะเวลากี่วัน เพราะฉะนั้นเราเลือกใช้วัตถุดิบจากห้างสรรพสินค้าเนี่ยเราสามารถควบคุมนะครับคุณภาพของวัตถุดิบได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจึงมั่นใจได้เลยว่า เราใช้ของที่มีคุณภาพนะครับและครับ แมคโคร ในแมคโครอะครับ เขาก็มีสินค้าหลายเกรดหลายชนิดนะครับ หนึ่งหลักๆเนี่ยสินค้าหลักในแมคโครเนี่ยก็จะเป็นยี่ห้อแอโร่นะครับ แล้วก็จะมี สินค้าของนำเข้าอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเราจะเลือกใช้สินค้าแบบไหนนะครับ หรือวัตถุดิบแบบไหนนะครับ สยามแมคโคร ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปช่วยเลือกซื้อของกันครับ ไปเลือกซื้อผักกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นนะครับ ซอสต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกซอส ในการใช้ทำอาหารกันนะครับ ซอสส่วนใหญ่ที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นซอสที่ นำเข้านะครับ หรือยี่ห้อดังๆจากตอนนี้นะเราก็กำลังเลือกนะครับสาเกในการปรุงอาหารนะครับ เราใช้เป็นยี่ห้ออะไรขอดูหน่อยครับ คุณฝนขอดูยี่ห้อหน่อย ยี่ห้อ
เรียวเรียวริชุ ก็นี่ไงก็เรียว
ที่เราใช้นะครับเราใช้เป็นยี่ห้อนี้นะครับ เป็นสาเกในการปรุงอาหารนะ
นี่พริกเกาหลีนี่
แล้วก็พริกเกาหลีนะครับ ต้องเป็นพริกป่นแห้งพริกป่นพริก แล้วก็เราใช้พริกนะครับ พริกเกาหลีก็ นำเข้านะครับ
เนี่ยค่ะต้องใช้แบบนี้
นะครับพริกเกาหลีครับ วัตถุดิบที่เราเลือกใช้ทุกอย่างเกี่ยวกับอาหารเกาหลีหรือญี่ปุ่นนะครับ เราใช้วัตถุดิบที่มาจากแหล่งที่มาของอาหารตามประเทศนั้นๆเลยนะครับด้วย นี่นะครับที่อยากมาถ่ายให้ดูเพราะว่า ผมจะบอกว่าในเรื่องของคุณภาพของอาหารแล้วก็คุณภาพของซอสที่ปรุงรสนะครับ เราก็ใช้ยี่ห้ออย่างดีนะครับ อันนี้คือพริกที่ใช้สำหรับใส่ใน กิมจินะครับ อันนี้คือ ซอส โชกุจังที่เราเลือกใช้นะครับ มันมีหลายชนิดมากๆนะครับที่เราจะเลือกใช้เราจะเลือกใช้เป็น ชนิดที่เกี่ยวกับ ที่นำมาผัดนะครับเป็นชนิดนี้นะครับซอสโชกุจัง แล้วก็ซอสผัดเราเลือกใช้ซอสของคิโคแมนนะครับเพราะว่า ผมลองชิมมาหลายรสชาติแล้วคิโคแมนเนี่ยผมว่ารสชาติมันลงตัวที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็น ซอสเทอริยากินะครับ ซอสเทอริยากิก็คือเพิ่มความหวานให้ กับอาหารนะครับเราก็เลือกใช้ยี่ห้อนี้นะครับ เกลือในการปรุงนะครับเราจะใช้เกลือทะเลแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ มันจะดึงรสชาติของอาหารออกมาได้เยอะคือเกลือและพริกไทยที่เราเลือกนะครับ ดูครับ ตอนนี้เราก็เลือกเครื่องปรุงนะครับเสร็จแล้วนะครับ ยังขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ น้ำมันมะกอกนะครับน้ำมันมะกอกเนี่ยเราก็ใส่ในอาหารบางชนิดนะครับ ส่วนใหญ่เราจะใส่ในอาหารที่เป็นพวก ทำสเต็กพวกนี้ครับอันนี้ก็น้ำมันมะกอกที่เราเลือกใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ซอสถั่วเหลืองของเกาหลีนะครับ ซึ่งก็เหมือนโชยุแหละโชยุของญี่ปุ่น มันก็คือซอสปรุงรสนะครับแต่ระหว่างรสชาติอาหารของญี่ปุ่นกับเกาหลีมันจะมีความต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ซอส เหมือนกันไม่ได้นะครับต้องใช้ซอสคนละอย่างนะครับถ้าทำอาหารเกาหลีก็ต้องใช้ซอสอันนี้นะครับเป็นซีอิ๊วไอเป็นซอสถั่วเหลืองของเกาหลีนะครับซึ่งกรรมวิธีการหมักมันก็ต่างจากทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ แต่ถ้าเป็นทางฝั่งญี่ปุ่นก็ต้องใช้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหมครับความพิถีพิถันในการเลือกใช้วัตถุดิบในการปรุงอาหารของเรา เห็นไหมครับเป็นซอสถั่วเหลืองเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับฝั่งนี้จะเป็นของใช้สำหรับอาหารเกาหลีนะครับส่วนฝั่งนี้เป็นคิโคแมนนะครับก็ใช้สำหรับอาหารญี่ปุ่นนะครับซอสถั่วเหลืองเหมือนกันแต่ กลิ่นและรสชาติไม่เหมือนกันนะครับต้องใช้คนละอย่างนะครับ ส่วนนี้ก็คือสาเกนะครับสาเกใช้ทำอาหาร นี่เป็นซอสเทริยากิ มาดูการเลือกเนื้อของ เชฟครับขอดูเนื้อหน่อยครับ ใช้เนื้อแบบไหนครับ อันนี้จะเป็นเนื้อนะครับเกรดนำเข้าทั้งหมดนะครับเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เนื้อแบบนี้ส่วนเนื้อที่เราเลือกนะครับจะเป็นนี้ขอดูหนะครับเชฟ เลือกใช้เนื้อส่วนที่เขาเรียกว่าพิทันย่านะครับเพราะว่าอะไรมันจะมีมันแทรกแล้วมันก็มีมันที่มันอร่อยนะครับ เนื้อสำหรับการผัดหรือการย่างนะครับด้วยเตา เตาเทปันยากิเนี่ย นิยมใช้แบบพิทันย่านะครับจำไว้นะครับเขาเรียกว่าเนื้อพิทันย่านะครับคุณดูราคา อันนี้ราคาต่อกิโลนะแต่ว่าชิ้นเนื้อเนี่ยเราต้องไปชั่งกิโลก่อนนะครับถึงจะรู้ราคานี่ครับคือเนื้อที่เราใช้ หยิบที่สองสองอันเลย นี่ครับเราใช้เนื้อเกรดนี้นะครับ อ่ะไปกันต่อ